สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับคุกกี้รสมะนาวกับสมบัติสามม้าเขียวนะครับ ก็คือจะลองเอามาเล่นใน episode ที่ 2 ดูบ้างครับ โอเค ก็มาดูกันครับว่าคะแนนที่ได้เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนครับ ซึ่งผัดที่ 2 ที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นคุกกี้นักแปรธาตุครับผม ก็คือคุกกี้นักแปรธาตุจะเล่นยากมากเลยใน episode เนี้ยมันมีสีขวาที่ต้องโดด2 step หลบตลอดเลยฮะ ซึ่งเราจะเลี่ยงไม่ได้ฮะ ตรงจุดนั้นนะ ก็แน่นอนครับเซตเนี้ยมันตายไวอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าสมบัติที่ผมใช้เนี่ยครับไม่มีสมบัติที่ช่วยลดพลังงานช้าลงสักชิ้นครับอย่างที่เห็นครับ โอเคเดี๋ยวมันจะปาพอดีครับตอนที่เราตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้กระโดดข้ามสี่ขวาไป1ชิ้นก็เสียดายครับคะแนนหายไป100,000นิดๆครับ ไม่เป็นไรทำได้ดีแล้วครับ48 ล้านก็พอได้ครับไม่ถึงกับแย่จนเกินไปครับคะแนนก่อนขึ้นโบนัสนะครับ โอเคครับคะแนนมาไวมากแต่ว่าเลือดก็ลดเร็วมากเช่นกัน เลือดเหลือประมาณแค่ครึ่งหลอดเองครับ 50% นะฮะ มะนาวหล่นมาช้าครับเมื่อกี้ ก็ด่านนี้80 ล้านก็คะแนนถือว่าพอได้ครับไม่ถึงกับแย่มากครับ อ้าว อดปลาลูกใหญ่เลยครับเมื่อกี้ ผมโดด2 นิ้วเร็วเกินไปครับเร็วเกินไปมันเลยไม่ปาครับเนื่องจากยังไม่ได้ลูกบอลเลยไง โอเคจอดแล้วครับ นกหวีดฟื้นพลังให้ผม รอบที่1ครับมันจะฟื้นให้3รอบนะ เจ้ามะนาวตายด่านนี้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ พลาดเลยผม แหมตรงเมื่อกี้ไม่มีลูกไฟครับทำให้ผมไม่ได้ระยะทางเนี่ย ผมอยากได้ระยะทางที่ไกลจะดีกว่าครับจะได้ลุ้นขวดเลือด2ขวดตรงกลางด่านสุดท้ายนะครับผม แบบนี้แทบหมดสิทธิ์ลุ้นครับ144ล้านครับคะแนนก็ไม่ค่อยดีครับ มาดูคุกกี้นักแปรธาตุกันนะครับ เงียบหน่อยนะ ขอให้ตัวเอ็มมาครับผม โอเคมาแถวแรกเลยครับเยี่ยมครับ ลงมาเราก็จะได้วิ่งความเร็วแสงครับซึ่งเราก็ขวดน้ำยาก็ครบพอดีแล้ว เราก็ปาต่อได้ทันทีครับร้อยวิ่งความเร็วแสงหมดก่อนครับ เน้นเอาระยะทางด้วยครับ อ้าวเวรกรรม ผมนี่ลืมเลยครับแม่ลืมว่าจะเจออีกรอบครับเสียดายนะเนี่ย ทั้งกูดาวทั้งอะไรไม่เป็นไร เยี่ยม เอาแล้วค่ะตัวยูครับ เยี่ยมครับ พอดีครับ แม่ตัวยูไม่มาครับ ไปซะแล้วครับ หนึ่งรอบครับ พอดีครับ ว่าแล้ว โอ้ย โอ้ย แบบนี้เราขาดทุนเรื่องระยะทางครับ ตัวใหญ่ด้วยนะ ก็คือเราตัวใหญ่บนเนี้ย เราไม่ได้กระทืบไง แบบนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยครับ ขาดทุนมากๆครับ หายไปหลายล้านเลยครับ กระทืบหนึ่งทีก็ได้1 ล้านมั้งครับ ประมาณนะฮะ มีตัวช่วยเลยครับ ดีมากครับ อ้าว เกือบครับ ดีครับ เดี๋ยวผมจะยอมชนเลยนะ ถ้ามันไม่ได้ครับ เนี่ยผมยอมชนเลย เอาให้มัน ยอมชนเพื่อให้มันนี่ไง ได้ปลาลูกไฟนะครับ เยี่ยม เนี่ยถ้า มีโอกาสถึงจริงๆนี่นะขวดเลือดเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ตายก่อนนะครับผม แล้วหมามาเห่าอะไรตอนนี้เนี่ย498 ล้านครับผม คิดดูครับถ้าช่วงไอ้ตรงด่านลิงนะครับถ้าเจอลูกไฟครับเมื่อกี้ผมไม่เจอไงก็จะได้ระยะทางเยอะกว่านี้แล้วก็ถ้า ปาขวดน้ำยา ถูกทั้งหมดนะเมื่อกี้ผมปาพลาดไป1ครั้งครับ มันก็เลยได้แค่เหรียญนะครับมันไม่ได้ลูกไฟนะครับก็เลยไม่ได้ระยะทางแล้วก็ตรงจุดขึ้นบนนัททามอีกครับตรงนั้นก็ไม่ได้ระยะทางครับอันนั้นขาดทุนไปหน่อยหนึ่งถ้าผมทำได้ครบทุกอย่าง perfect ก็น่าจะเก็บขวดเลือดกลางด่านได้ครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะอาจจะไม่ถึงก็ได้อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับน่าเสียดายครับที่ไม่ถึง500ล้านนะครับสวัสดีครับผม